มึงแต่คนที่พีคที่สุด
เมื่อกี้ยังไม่มีไม่พีคเหรอ
ยังไม่พีคอันพีคที่สุดคือมันเป็นคนกินเลือด
นะ
มาเอาคนที่พีคเลยมา
กี่เลือด
ไหนๆก็มาขนาดนี้ละมามึงจะกินเลือดกินขี้กินเหี้ยอะไรมึงมาเลย
คนนี้ผมก็ไปนอนเขาแต่ผมจะมีคติที่ว่าแบบ1 ถึง 4 เดือนอย่าเพิ่งมีเมียกันผมจะเบื่อผมเป็นคนขี้เบื่อมันเป็นช่วงโปรโมชั่น
ไม่แล้วเราเสือเป็นคนคลั่งรักเราจะไม่อยากแบบหอมไม่อยากอะไรเขาอย่างนี้เหรอวะ
ก็มีแค่หอมมีแค่จูบ
แต่ไม่มีอะไรกัน
แต่ไม่มีกันพอ4 เดือนแล้วผมก็ทำคลิปไปให้แล้วก็ขอเป็นแฟนเร็วนั้นหลังจากคืนนั้นก็ใส่กันเสร็จปุ๊บรอบหนึ่งพอตื่นเช้ามาอีกรอบหนึ่งก็เป็นแนวแบบพี่เข้าใจแบบอารมณ์มันสลึมสลือป่ะผมก็เลยแบบเฮียเอาหน่อยวะตอนเช้า
อืม
ขอสักหน่อยแล้วเราไม่เคยเลียเพราะเราเพิ่งมาเสียตัวตอนม.6 แล้วหลังจากนั้นก็กำลังเลียอยู่กำลังเลียอยู่ผมก็ไอ้ข้างขาเขาเป็นปานหรือเปล่าวะเป็นปานแล้วผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจหลังจากนั้นก็หันไปเห็นผ้าห่มเลือดเต็มไปหมดแล้วแล้วเขาบอกอุ้ยเมนเข้ามาผมก็เลยแบบเอ้าคือตรงนี้แดงมาหมดแล้ว
อืม อืม
เป็นแบบแนวซีอุย แล้วเป็นแนวซีอุยกูเลยเสียเลยนะ
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันพากันได้มันพากันได้
ใช่อันนี้พากันได้
ไม่ดีเพราะว่าผู้หญิงเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนมาวันไหนบางคนอ่ะเขาไม่ได้มาแม่นวันไงนึกออกป่ะบางคนเขาก็เคลื่อนไปแต่เขามารู้ตอนที่ว่าเฮ้ยเธอ
ใช่คือกู ใช่ มันมาแล้ว
ฉันมาแล้วว่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมหลับตาผมก็ มันพิมพ์อ่ะมันพิมพ์อะไรแบบ
แล้วอันนั้นเลิกเพราะอะไร
อีก5 วันเขาเลิกเลย
แต่เขาพูดภาษาจีนใช่ป่ะ
เขาพูดภาษาจีนเขาบอกว่าเฉียวบังซ้อยเฉียวบังซ้อยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูว่ากูสองคนอ่ะพูดไปเรื่อยแล้วนะมึงอ่ะตอนเนี้ยกูยังหาแกนมึงไม่เจอเลยแกนชีวิตมึงอ่ะ
เดี๋ยวบาง
เขาพูดภาษาจีนกับเพื่อนเขาว่าเขาหมดรักผมแล้ว
5 วันเลิกแล้วก็ไม่มีใครอีกเลย
โอ้โหจมอยู่นานพี่